สวัสดีครับพบกับลุงแอ็กพาแซ่บคือเก่าครับผม อ่ามื้อนี้ก็เลิกงานมาเด้อครับเด้อ เฮ็ดกับข้าวแลงกินกันครับผมมื้อนี้ก็สิมา นี่ครับ ทำยำครับผมยำเส้นแก้วนะครับ เครื่องบ่หลายพี่น้องบ่มีของทะเลดอกมื้อนี่อ่า ข้าวเฮ็ดมืดค่ำแล้วครับผมก็มีหมูสับหมูยอนะครับเนาะ ก็มีเส้นแก้วนะครับเนาะก็มีเครื่องซ้ำนี่แหละครับ อันนี้ก็ เป็นเนื้อแดดเดียวที่ลุงแอ๊กขายครับ มื้อนี้ก็บ่ทอดนะครับเด้อลองปิ้งเบิ่งครับว่าสิแซ่บบ่ โอ้ยกินกับน้ำข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย อ่ามายำกันเลยครับ อันนี้ปนียำนะครับก็ใช้เป็นพริกหั่นเอานะครับ ใส่พริกลงไปครับผม ผงนัวพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาครับ กาวเด้อพี่น้องสูตรปานี่บ่มีตวงครับผม สูตรมั่วๆครับผม <laughs> ตามด้วยมะนาวครับผม ตามด้วยน้ำตาลนะครับน้ำเชื่อมไม่มีนะครับยำแบบบ้านๆครับผม สูตรนี้นะครับสูตรร้านอาหารนะครับใส่ซอสพริกด้วยนะครับ เสร็จแล้วใส่หมูสับหมูยอลงไปครับผมลวกไว้เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยเส้นแก้วครับผม อ่าตามด้วยหอมใหญ่แครอทผักชีต้นหอมครับผมมะเขือเทศนะครับ อ่าบางคนก็ใส่น้ำกระเทียมดองนะครับแต่ไม่มีครับวันนี้ น้ำกระเทียมดองกระเทียมเจียวนะครับมันจะเพิ่มความหอมนะครับ เรียบร้อยครับผมยำเส้นแก้วหมูยอหมูสับครับ มาเด้อพี่น้องข้าวแลงนำกันครับผม มาเด้อครับเด้อครับผมข้าวแลงนำกัน วันนี้ กับแอมเอ้ยกับข้าวครับผมเป็นยำนะครับ ยำเส้นแก้วหมูยอหมูสับครับผม